เล็บคู่บนเจ็บ เป็นไรเป็นไร เป็นไรพลอย เอ้า พลอย เป็นบ้าเป็นบ้า
บ้ารักเปล่า
จริง
บ้ารักเปล่า
ว่าไปหาหมอเลย
เราเข้าสู่ช่อง Piploy Channel นะคะ วันนี้นะคะทุกคนพลอยก็คิดถึงทุกคนมากๆเลยนะคะ ไม่ได้ลงคลิปตั้งหลายวันแล้วนะคะ ทุกคนวันนี้นะคะพลอยอยากจะมาแกล้งเอ็กนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยเอ็กอะบ่นพลอยบ่อยมากว่าพลอยอะเป็นบ้าหรือเปล่าประสาทหรือเปล่าทำไมชอบบ่นนู่นนี่นะก็บ่นจุกจิกจุกจี้นิดๆหน่อยๆอะไรเงี้ยตามภาษาทุกคนมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ แต่เอ็กอะชอบว่าพลอยว่าไปหาหมอบ้างนะนู่นนี่นั่นใช่ไหมชอบว่าพลอยนักใช่ไหมพลอยก็เลยคิดแผนออกนะคะ ว่าวันเนี้ยพลอยจะมาแกล้งเอ็กนะคะพลอยจะมาแกล้งเป็นคนบ้าค่ะว่าชอบว่าพลอยบ้านักใช่ไหมพลอยก็จะเป็นคนบ้าจริงๆพลอยจะแบบแกล้งพูดคนเดียวแกล้งทำอะไรคนเดียวอะร้องไห้บ้างหัวเราะบ้างเดี๋ยวมาคอยดูกันนะคะ ว่าเอ็กอาจจะมีอาการยังไงจะมีปฏิกิริยาไง ถ้าเกิดรู้ว่าพลอยอาจจะบ้าขึ้นมาจริงๆนะคะ ทุกคนเดี๋ยวพลอยจะแกล้งบ้านะคะ ยังไงทุกคนก็เป็นกำลังใจให้พลอยด้วยก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้แหละทุกคนแล้วก็คือ ปกติแล้วต้องบอกก่อนว่าเวลาที่เอ็กเลิกงานมาแล้วพลอยอยู่เนี่ยอยู่ในร้านอะเวลาพลอยอยู่ตรงไหนเอ็กก็จะไปตรงนั้นแหละพลอยอยู่ตรงไหนเอ็กก็อยู่ตรงนั้นแหละว่าง่ายๆทุกคนพลอยก็เลยจะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ เพราะฉะนั้นพลอยก็จะนั่งอยู่ตรงนี้นะคะ ระหว่างนี้ก็ไปรอเอ็กกันได้เลยค่ะ
1 hour later.
ทำอะไร นะบอก
เหนื่อยไหมทำงานอะ
ก็ปกติ
เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
เล็บคู่บนเจ็บ แล้วอยู่ไม่เป็นสุขเลยเออยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆดิ
<laughs>
เอ้า ทำอะไร เออ เป็นว่าอะไรพลอย
ก็หล่อเหมือนกันนะ
เฮ้ยพลอย น่ากลัว พลอยเริ่มกลัวนะ เป็นไรเป็นไร ไรพลอย เอ้า พลอย เป็นบ้าไง
เออ
พลอย
มันเธอมานั่งอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
จะมานั่งทำไมตรงนี้เนี่ย มานั่งมองหน้าเขาทำไม ไม่พูด อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่อยากพูดด้วยกันแล้ว เหรอ อ๋อ อ๋อ ไม่อยากจะคุยกับเมียแล้วเดี๋ยวนี้ เหรอ
ไม่ได้ เป็นอะไร ไปหาหมอปะ ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว ให้หมอเช็คหน่อยปะ แล้วปะ ไปหาหมอได้ปะหมอได้ปะ ไป ไม่ต้องหัวเราะไปหาหมอ
เออ
เฮ้ย มึงตบกูทำไม ไปไม่ไหวแล้ว
เออ
ไปหาหมอ
ไม่ไปจะไปไหนเอ้ย
เอาไปหาหมอ
ขอล้อเล่นทำคลิปแกล้ง
บ้าเหมือนจริงนะพลอย กลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วกลัวไม่ใช่แล้วไปหาหมอดีกว่ากลัวไม่ใช่แล้วไป
ล้อเล่นนั่งลง
เออ
เอานั่งลง
แล้วคอนเทนต์อะไรวะเนี่ย ฮะ
นั่งลง โอ้โห
คอนเทนต์อะไรวะเนี่ย
ก็ที่รักชอบว่าเขาอะที่รักชอบว่าเขาแบบเป็นบ้าอะไรอย่างเงี้ยไปเลยจัดให้สมใจไหมบ้าพอปะ
เหมือนนะเหมือนจริง
บ้ารักเปล่า
จริง
บ้ารักเปล่า
ว่าไปหาหมอเลย ไปหาหมอไป
ล้อเล่น ไม่ได้ทำคลิปแกล้งมาตั้งนานละ อ๋อ ล้อเล่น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 
เริ่มเชื่อแล้วไปรับยาไป ไป
ล้อเล่นค่ะทุกคนถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะและถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากให้พลอย ทำคลิปแกล้งอะไรเอ็กอีกก็คอมเมนต์กันมาได้ใต้คลิปเลยนะคะเจอกันคลิปใหม่ <laughs> ล้อเล่นค่ะเจอกันคลิปใหม่ค่ะทุกคนบ๊ายบาย
หาหมอไป ไปหาหมอเป็นบ้าจริงเหรอไป
โอ๊ย